สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านสร้างสุข @ETV นะคะ ดิฉันนิรมนเมธีสุวกุลเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสังคมของเราโดยเฉลี่ยแล้วแต่ละคนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่แปลกจังเลยค่ะ มีงานวิจัยออกมาว่ารายได้มากขึ้นไม่ได้แปลว่ามีความสุขมากขึ้น ในทางกลับกันบางคนมีความทุกข์เพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำเอ๊ะชีวิตแบบไหนจึงจะมีความสุข ความสุขคืออะไร ทำอย่างไรให้ชีวิตของเรามีความสุขเพิ่มมากขึ้น วันนี้ก็เลยเชิญแขกรับเชิญ ต้องเรียกว่านิมนต์นะคะ นิมนต์ท่าน ว.วชิรเมธีค่ะ พระมหาวุฒิชัย วชิรเมธี ซึ่งเป็นทั้งนักเขียน เป็นนักเทศน์ แล้วก็เป็นคนเขียนตำรา ก็คือเขียนแบบเรียนเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาของระดับมัธยมให้มาพูดคุย เพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง รวมทั้งท่านผู้ชมได้รับรู้ว่าความสุขในทัศนะของท่านคืออะไร
เจริญพร
นมัสการท่านขอบพระคุณที่มาพูดคุย
เจริญพร
เด็กๆแล้วก็คนรุ่นใหม่ วันนี้จะได้ฟังพระพูดว่าด้วยเรื่องความสุขคืออะไรสำหรับคนวัยกำลังเรียนกำลังทำงานเขาเริ่มทบทวนกันแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ ท่านคิดยังไงคะ
อาตมาว่าดีนะ เพราะว่า ถ้าเด็กๆเริ่มสนใจถามว่าหนึ่งเกิดมาทำไมสองความสุขคืออะไรสามตายแล้วจะไปไหนอาตมาคิดว่าแสดงว่าเด็กก็เริ่มถามหาคุณค่าของชีวิต หลังจากที่สังคมไทยเราเนี่ยถูกพาให้หาแต่มูลค่าของชีวิตมาหลายปีแล้ว ตอนนี้เด็ก คนไทยกำลังถามว่าอะไรคือคุณค่าชีวิตถ้าถามอย่างนี้ปุ๊บอาตมาคิดว่าสังคมเริ่มมีความหวังเพราะแสดงว่าสังคมเริ่มแสวงหาแก่นแท้ของสังคมเองแล้วก็ของชีวิตเอง
แล้วก็เห็นว่าวัยรุ่นในระยะที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยค่ะเต็มไปด้วยเรื่องที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่การเล่นเกมการใช้โทรศัพท์มือถือฟังวิทยุโทรทัศน์อะไรต่างๆนะคะคราวนี้ระยะหลังสังเกตว่าวัยรุ่นหลายคนเริ่มถามมาที่โดยตรงถามกับสังคมว่าเอ๊ะเราจะทำประโยชน์อะไรเพื่อใครได้บ้างท่านว่าแนวคิดแบบนี้หรือเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะคะ
อาตมาคิดว่าอาจจะเกิดจากภาวะอิ่มตัวในเชิงวัตถุก็ได้นะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสังคมไทยซึ่งก็เหมือนสังคมตะวันตก อาตมาเปรียบสังคมตะวันตกเหมือนกับคนที่กระโดดลงสระนะกระโดดลงสระแล้วก็ว่ายข้ามไปพอไปถึงขอบสระฝั่งโน้นซึ่งเป็นฝั่งของวัตถุนิยมเต็มที่เลยเขาพบว่ามันว่างเปล่าทีนี้หลายปีมานี้สังคมไทยเนี่ยกำลังโดดลงสระแล้วว่ายตามฝรั่งไป แล้วตอนนี้คนไทยก็เริ่มแตะขอบฝั่งโน้นละฝั่งวัตถุนิยมเหมือนกันแล้วก็ว่ายตามฝรั่งมา เพราะฉะนั้นพอฝรั่งเขาถามปุ๊บว่าอะไรคือคุณค่าชีวิตอะไรคือความสุขฝรั่งถามมาหลายปีแล้วนะตอนนี้คนไทยก็เริ่มถามเพราะฉะนั้นตอนนี้กระแส แสวงหาคุณค่าของชีวิตเป็นกระแสของโลก
อืม
ไม่ใช่สังคมไทยโลกทั้งโลกกำลังถามหาสิ่งนี้เลย เพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่า ก็ควรจะถามนะเพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์แต่ไม่รู้ว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไร อาตมาว่าแย่ที่สุดแล้วนะในสังคมไทยในโลกเดี๋ยวนี้มีคนที่ประสบความสำเร็จในฐานะนักธุรกิจในฐานะ พ่อค้าในฐานะนักการเมืองในฐานะซูเปอร์สตาร์เยอะแยะไปหมดแต่บางทีคนที่ประสบความสำเร็จในฐานะเหล่านี้ถ้าถามในฐานะมนุษย์บางทีเขาล้มเหลว
อืม
เป็นพ่อค้าที่ประสบความสำเร็จเป็นนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จแต่กลับเป็นมนุษย์ที่ล้มเหลว เข้าบ้านไม่พูดกับภรรยาภรรยาไม่พูดกับสามีพ่อแม่ไม่ได้เจอกับลูกไม่กินข้าวกับลูกมาไม่รู้กี่วันกี่คืน เห็นไหมว่า เขาประสบความล้มเหลวในฐานะที่เป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คนของเราเด็กของเราเริ่มถามว่าอะไรนะคือความสุขของชีวิตอะไรนะคือแก่นของชีวิตอาตมาคิดว่าเนี่ยเป็นคำถามที่ประเสริฐมาก
ค่ะพอมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะคะเมื่อกระแสตะวันตกเริ่มตกลงกระแสตะวันออกเริ่มถูกถามขึ้นเรื่องจิตวิญญาณเรื่องความรู้สึกเรื่องความเป็นมนุษย์เนี่ยเริ่มถูกพูดถึง ท่านว่าคำตอบในพุทธศาสนาว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับความสุขที่แท้เนี่ยมันคืออะไรบ้างที่จะทำให้เด็กๆรุ่นใหม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้อาจจะมองศาสนาในมิติใหม่ไม่ใช่แค่โอ๊ยต้องเป็นคนแก่เท่านั้นถึงจะคิดเรื่องนี้อะค่ะ
เจริญพร อาตมาคิดว่าไม่ต้องรอให้แก่ถึงจะคิดเรื่องนี้เพราะอาตมาเคยคุยกับคนแก่แล้วบอกว่าเสียดาย ถ้าผมได้คุยกับท่านตั้งแต่ตอนผมอายุ 14-15 ผมจะไม่หลงไปไกลขนาดนั้นหรอก
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยผมขึ้นเขามาทั้งชีวิตแล้วก็เลือกเก็บแต่ก้อนกรวดก้อนหินเพื่อที่จะมาค้นพบว่าบนยอดเขามีเพชรอยู่เม็ดหนึ่ง ถ้าผมรู้ว่ายอดเขามีเพชรเม็ดหนึ่งนะผมจะขึ้นมาเก็บเพชรเม็ดเดียวแล้วผมจะเอาเวลาที่ไปเสียกับการเก็บก้อนกรวดก้อนหินทิ้งให้หมดเลย
อืม
ผมจะเก็บเอาเพชรเม็ดเดียวพอไม่ต้องมาแบกกรวดแบกหินทั้งชีวิตเอง เห็นไหมว่านี่คนอายุ60พูดนะ แล้วพูดกับอาตมาทั้งๆที่เขาก็มีพรั่งพร้อมหมดเลยนะคนคนนี้มีธุรกิจ100 กว่าล้าน มีอะไรเยอะแยะไปหมดแต่เขาบอกว่าผมนอนไม่ค่อยหลับหรอกเพราะอะไรผมให้ลูกให้หลานมันทำธุรกิจแทนแต่ผมก็กลัวว่ามันจะพาธุรกิจผมไปเจ๊ง
อืม
อาตมาก็ถามว่าเอาเงิน100 กว่าล้านไม่ทำให้คุณสุขเลยสุขอะไรท่านมันเป็นภาระ เห็นไหมนี่คนที่พร้อมแล้วถึงพูดอย่างนี้ได้
อืม
ฉะนั้นในพุทธศาสนาเนี่ยถ้าถามว่าความสุขคืออะไรท่านจะบอกว่า อยู่เย็นเป็นสุข
อืม
เห็นไหม อยู่เย็นเป็นสุขหมายความว่าความสุขไม่จำเป็นต้องขึ้นกับความมีนะความสุขอาจจะเป็นความไร้ก็ได้ วันหนึ่งมีคนไปหาพระพุทธเจ้า ถามว่าเอ๊ะพระพุทธองค์เนี่ยดูสิมาประทับอยู่กลางป่ากลางดงรูปเดียว ฝนก็โปรยสายหิมะก็โปรยสายอ่อนๆลมหนาวก็พัดพลิ้วผ่านมา สมณะหนุ่มรูปหนึ่งมานั่งอยู่กลางหิมะอย่างนี้มีความสุขหรือ พุทธเจ้าก็ถามว่าแล้วคุณไปไหนมาชายคนนั้นบอกผมตามหาวัวครับพุทธเจ้าถามวัวคุณมีกี่ตัว13ตัวแล้วไปไหนหมดหายมาได้ครึ่งวันครับ
อืม
พุทธเจ้าบอกฉันไม่มีวัววัวฉันมีสิทธิ์จะหายไหมชาวนาบอกไม่มีครับเพราะฉะนั้นฉันมีโอกาสทุกๆวัวหายไหม เขาบอกไม่มีเห็นไหมพุทธเจ้าก็เริ่มถามแล้ว
อืม
แล้วต่อไปพระองค์ก็ถามว่าใครมีสมบัติมากที่สุดในเมืองนี้พระเจ้าพิมพิสาร พระองค์ก็ถามว่าพระเจ้าพิมพิสารมานั่งรับลมอย่างฉันได้ไหม
อืม
ไม่ได้ เอ้าทำไมล่ะพระองค์เป็นกษัตริย์น่าจะทำได้ชาวนาบอกไม่ได้หรอก แล้วในเมืองนี้ใครที่มีอำนาจมากที่สุดเขาบอกพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยมานั่งอย่างฉันได้ไหมนั่งคนเดียวเลยนั่งดูลมหายใจเขาบอกไม่ได้พุทธเจ้าเลยสรุปว่าเห็นไหมความสุขขึ้นอยู่กับความมีหรือเปล่า
อืม
ชายคนนั้นฟังจบบรรลุธรรม
อืม
อันนี้แหละที่ในหลวงเอามาใช้แล้วบอกว่าความสุขนะนิยามของมันมันน่าจะเป็นอยู่เย็นเป็นสุข เพราะอยู่เย็นเป็นสุขหมายความว่าไม่ต้องรอให้มีเงินมากๆให้มั่งคั่งเสียก่อนจึงจะสุขแต่หมายความว่าการที่คนเราเนี่ยค้นพบว่าอะไรคือแก่นแท้ของชีวิต แล้วก็อยู่กับสิ่งนั้นอย่างมีความรักตรงนั้นเองอาจจะเป็นที่ที่มีความสุขมากแล้ว
ค่ะนะคะนั่นก็คือสำหรับเด็กๆที่ อาจจะกำลังสงสัยอยู่หรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่เอ๊ะเราจะคุยกับลูกๆเรื่องเกี่ยวกับชีวิตและความสุขให้เข้าใจแล้วก็ฟังได้ง่ายๆได้อย่างไรบ้างแต่เอาละในชีวิตของมนุษย์ปกติทุกวันนี้ถึงขั้นไม่มีวัวไม่มีอะไรเลยไปนั่งดูลมดูแดดได้ตลอดเวลาอย่างไม่ติดไม่ยึดติดกับอะไรเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากแล้วธรรมะสำหรับเด็กๆสำหรับคนที่กำลังเรียนหนังสือต้องคิดถึงอนาคตของตัวเองเนี่ยแบบไหนถึงจะเหมาะสมไหนๆก็ท่านมาอยู่ที่นี่แล้วเรียนถามท่านด้วยตอนท่านเป็นวัยรุ่นท่านเคยมีช่วงมีความคิดเกี่ยวกับชีวิตแบบไหนอย่างไรบ้างไหมคะ
ถ้าจะถามว่าความสุขของอาตมาตอนเป็นเด็กคืออาตมาได้ค้นพบตัวเองนะว่าอาตมาหลงรักการอ่าน แล้วก็อ่านมากขึ้นมากขึ้นเรามีความสุขทุกครั้งที่อ่าน นอกจากนั้นความทุกข์จากการที่วัยรุ่นชอบเป็นกันคือเหงามันก็ไม่ค่อยเข้ามาแผ่วผ่านเลย พอเราผ่านช่วงวัยรุ่นมาได้ทุกวันนี้เรากลับไปมองเราก็รู้สึกว่าอ๋อการที่เราค้นพบในสิ่งที่เรารักเรามีความสุขแล้วต่อมาสิ่งที่เรารักนั่นเองมันกลายเป็นอิฐก้อนแรกทำให้เราสามารถหยัดยืนขึ้นมาทำงานในสังคมได้อย่างมีความสุขอีกต่อหนึ่งความสุขเล็กๆในตอนเด็กทำให้เรามีความสุขมากๆในตอนโตแล้วตอนนี้เรากลายเป็นความสุขเคลื่อนที่ละไปที่ไหนเราเอาเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขไปแจกตรงโน้นตรงนี้ตรงโน้นตรงนี้กลายเป็นว่ามีความสุขขยายวงขึ้นทุกที ในลักษณะอาตมาเนี่ยอาตมาว่าถ้าวัยรุ่นทุกคนนะคนหนึ่งค้นพบว่าเขาเกิดมาแล้วเขารักสิ่งใดสิ่งนั้นแหละ เป็นสิ่งเดียวกับที่จะให้คำตอบเขาว่าเขาเกิดมาทำไมแล้วความสุขคืออะไร วัยรุ่นทุกคนถ้าค้นพบว่าเขารักอะไรแล้วเนี่ย อาตมาคิดว่าวันเวลาที่เขาจะเอาไปทำสิ่งที่ไร้สาระมันจะไม่มีละเพราะเขาจะอุทิศตัวให้กับสิ่งนั้น
ค่ะค่ะคราวนี้หลังจากที่อ่านมามากก็เริ่มเขียน
เจริญพร
นั่นอาจจะเป็นเพราะว่า ทั้งได้คุณค่าของการอ่านก็คงอยากให้คนอื่นได้อ่านสิ่งที่ดีๆด้วย
เจริญพร
แล้วท่านเขียนเยอะมากเลยนะคะ
เจริญพร
ค่ะ
เขียนมาก็ เกือบครบทุกประเภทแล้วมั้ง ทั้งการเมืองสังคมในมติชนสุดสัปดาห์ในเนชั่นสุดสัปดาห์การบ้านการเรือนอาตมาก็เขียนนะในเครือของอมรินทร์ แม้แต่ในแพรวอาตมาก็ไปเปิดคอลัมน์อยู่ที่นั่นนะคอลัมน์ตอบปัญหาชีวิตเพราะสมัยก่อนจำได้ว่าเคยอ่านเรื่องพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยจากที่พี่สาวอาตมาเป็นคนอ่านหนังสือเยอะ แม้แต่ในคอลัมน์ทำมาหากินในเวิร์กพอยต์นะของคุณลุงปัญญาหนังสือแก้จนอาตมาก็เขียนธรรมะกับอาชีพ
อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตอนแรกเราก็รักการอ่านเราไม่ได้คิดอะไร แต่เมื่อเราอ่านมากๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราได้ทำการวิจัยส่วนตัว คือจู่ๆมันวิจัยโดยธรรมชาติ พอวันหนึ่งเราโตขึ้นมาเรามาทำงานเขียนมันก็ทำให้เราเหมือนกับว่ามีคลังข้อมูลที่เยอะแยะไปทุกสาขาอาชีพเราเอาสิ่งที่เราอ่านเราค้นนั่นเองมาประยุกต์กับธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ได้ความรู้ชนิดใหม่ขึ้นมาแล้วก็เขย่าเขย่าให้มันได้ที่นะส่งไปให้สังคมเขาชิมดูถ้าเขาชิมดูเอ๊ะเขามีความสุขนี่จากการอ่านเขาก็อยากจะลงมือทำอาตมาก็เลยชวนไปทำโน่นทำนี่ตอนนี้อาตมาก็ชวน หลายๆคนเลยเยาวชนผู้ใหญ่ไปจัดคอร์สภาวนา
อืม
สนุกมากเป็นคอร์สภาวนาการเจริญสติในชีวิตประจำวัน การกินอยู่ดูฟังอย่างมีสติก็จะก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งว่านอกจากเราจะมีความสุขจากการที่เราค้นพบในสิ่งที่เรารักเราสามารถมีความสุขจากการที่เราพัฒนาจิตใจของเราเนี่ยให้ปลอดโปร่งร่มเย็นเบาสบายก็ได้ด้วย
แล้วคนที่สนใจโครงการแบบนี้ที่จะเข้าไปร่วมเนี่ยจะเข้าไปด้วยวิธีการใดบ้างล่ะคะ
ก็ สามารถติดต่อไปที่อาตมาได้หรือไม่งั้นก็สามารถอ่านคอลัมน์ต่างๆที่อาตมาเขียนได้เดี๋ยวก็จะมีข่าวอย่างเงี้ยไปประชาสัมพันธ์ให้ดูเอ๊ะช่วงนี้เราจัดคอร์สภาวนาที่โน่นจัดคอร์สภาวนาที่นี่พาเด็กไปดูอุทยานประวัติศาสตร์บ้างพาไปเดินเขาบ้างอาตมาคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยบางทีอาตมาไม่ได้ทำเองแต่อาตมาอยู่ข้างหลังแล้วก็ เป็นที่ปรึกษาให้โครงการนั้นทำโครงการนี้ทำอย่างตอนนี้เราก็ทำโครงการธรรมโคตยาตรากับแม่ชีสันสนีเสถียรสุดก็ชวนเด็กและเยาวชนไปเดินถวายท่านพุทธทาสแบกหนังสือธรรมโคตจากสุราษฎร์ธานีมาจนถึงกรุงเทพเลย
ทราบว่าหลายคนก็ได้ประสบการณ์ชีวิตมากมายหลายอย่างบางคนแทบจะเปลี่ยนวิธีคิดต่อชีวิตไปเลยนะคะ
เจริญพร
คราวนี้จะเรียนถามต่อเรื่องเกี่ยวกับหนังสือว่าแล้วหนังสือต่างๆที่ท่านเขียนเนี่ยถ้าพูดถึงหัวข้อที่วันนี้เราสนทนากันว่าด้วยเรื่องความสุขคืออะไรเนี่ยในที่สุดแล้วในธรรมะก็จะมีคำตอบเรื่องนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยไปสอดคล้องกับช่วงชีวิตหรือว่าปัญหาอะไรของเขา
เจริญพร เจริญพรคือความสุขมันมีหลายระดับ
ค่ะ
ว่าบางคนอาจจะต้องการแค่ระดับนี้เขาก็บอกว่าพอละบางคนบอกเอ๊ะระดับนี้ผมก็มีหมดแล้วนี่ผมอยากจะขยับขึ้นพุทธเราก็มีคำตอบให้เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นความสุขง่ายที่สุดเนี่ยคือภาวะที่ใจไม่ทุกข์ แล้วมันก็มี3ระดับชั้นนะหนึ่งเป็นพวกกามสุขคือความสุขที่เกิดจากการได้สนองประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราตาหูจมูกลิ้นกายใจได้เห็นได้เสพสิ่งที่ดีที่งามที่เราชอบเราเคลิบเคลิ้มเราก็บอกว่าสุขเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความสุขขั้นต้นที่สุดแต่ความสุขแบบนี้บางคนมีมากแล้วเขาก็เบื่อไงบางคนมีเงินเยอะมีบ้านใหญ่มีรถขี่ทุกอย่างมีหมดแล้วสมบูรณ์หมดเขาก็จะเซ็งนะเห็นไหมสุขมากๆบางทีเซ็งเลยนะสุขจากวัตถุแล้วมันก็เซ็งได้เขาก็อยากจะไปสุขทางใจคนเหล่านี้ก็พากันไปปฏิบัติธรรมเองก็ไปนั่งสมาธิเราเรียกว่าสมาธิสุขก็เป็นสุขจากการที่จิตมันสงบมันนิ่งมันใส แต่บางทีมันไม่พอนะเพราะมันนิ่งมันใสเวลากลับมาทำงานเอ้ามันฟุ้งเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็จริงๆยังไม่พอ พุทธก็เสนอความสุขอีกชนิดหนึ่งเรียกว่านิพพานสุขนั้นเป็นความสุขจากการที่ในหัวใจไม่มีกิเลสเลย ถ้าเราคิดว่าเอาละเราผ่านมาแล้วนะความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราก็มีหมดแล้วใจนิ่งใจใสเราก็มีแล้วเอ๊ะอยากจะตัดทุกเด็ดขาดเลยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็ไปฝึกสมาธิขั้นสูงเป็นนิพพานสุขเหนือกิเลสไปเลยก็ได้
คราวนี้ถ้าในฐานะของคุณครูคุณพ่อคุณแม่ถ้าเราจะพยายามชักจูงให้เด็กๆเดินเข้าใกล้ศาสนา เพื่อให้เขามีคล้ายๆมีพื้นวางพื้นฐานเพื่อให้เขาค่อยๆเติบโตอย่างมีความสุขต่อไปแบบยั่งยืนในภายภาคหน้ามันจะเริ่มต้นจากที่ไหนอย่างไรดีคะคงมีหลายวิธี
อาตมาคิดว่า จัดสภาพแวดล้อมให้ดีจะดีที่สุดเลย
ค่ะ
เหมือนอาตมาเติบโตมาพ่อแม่ไม่เคยบอกว่าอ่านหนังสือนะลูกไม่เคยนะแต่ในบ้านอาตมานี่มันเต็มไปด้วยตู้หนังสือ อาตมาก็ชอบโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตลอดจนถึงญาติวงศ์พงศาทุกคนอาตมาคิดว่าเป็นครูที่ดีที่สุด นักการศึกษาญี่ปุ่นคนหนึ่งบอกว่าเด็กก็คือบุตรธิดาของสิ่งแวดล้อม เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหนเขาก็จะกลายเป็นผลผลิตของสภาพแวดล้อมแบบนั้นเราอยากให้เด็กรักการอ่านเราก็เตรียมไว้ให้เขาอ่านอะไรไม่ต้องไปยัดเยียดนะสร้างสภาพแวดล้อมให้เขาอยากให้เด็กเป็นคนที่จิตใจกว้างขวางเราก็หมั่นพาเด็กไปชื่นชมคุณงามความดีของคนอื่น
ค่ะ
อยากให้เด็กมีความเชื่อมั่นในตัวเองเราก็ฝึกให้เขาและตัดสินใจเองอาตมาได้อ่านเรื่องของมหาตมะคานธีนะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเพราะว่าเมื่อโตขึ้นสิ่งที่เขาได้ซึมซับจากแม่ครั้งเดียวในชีวิตกลายเป็น ปรัชญาในการดำเนินชีวิตของเขาและกู้อินเดียได้สำเร็จด้วย นั่นก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยมหาตมะคานธีเนี่ย เฝ้าแม่ทานข้าวทุกเช้าจะมีนกเขาตัวหนึ่งเขาเรียกนกโกกิลา มันจะต้องขันตอน8 โมงแล้วคุณแม่จะเดินมาทานข้าววันหนึ่งนกเขาไม่ขันเด็กชายคานธีก็นั่งเฝ้าแม่ก็หิวไง เลยปลอมเป็นนกเลยไปขันแทนนกไปจุกครูแทนนกนะ แม่ก็เดินออกมานั่งกินแม่ถามลูกวันนี้ทำไมเสียงนกมันแปลกจังเลย
อืม
บอกมานะว่าลูกขันแทนนกใช่ไหมเด็กชายคานธีทำหน้ากระลิ่มกระเหลี่ยก็ผมหิวอ่ะ สารภาพแม่ลูกมานี่สิลูกพอลูกเดินไปใกล้นะแม่ตบหน้าคานธีเลือดกบปากเลย
อืม
เชื่อไหมแม่บอกว่าคานธี แม่นะอดข้าวทั้งชีวิตแม่อดได้แต่แม่อดไม่ได้หรอกถ้าลูกของแม่โกหกเพียงครั้งเดียว
อืม
ครั้งเดียวเท่านั้นที่แม่สอนเรื่องการรักความจริง ตั้งแต่นั้นมาจนถึงว่าเสียชีวิตแต่คานธีเขาบอกว่าเขาไม่โกหก เมื่อฝรั่งถามว่าอะไรคือเคล็ดลับแห่งความสำเร็จของท่านคานธีบอกว่าสำหรับข้าพเจ้าความจริงก็คือพระเจ้าและพระเจ้าก็คือความจริง เห็นไหมว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะสอนลูกการที่เราเนี่ยเป็นครูคนแรกของโลกนะประเสริฐที่สุด แล้วคำว่าครูไม่ได้หมายความว่าจะต้องสอนด้วยการตามใจลูกเสมอไปหาโรงเรียนที่ดีให้ลูกเรียนเสมอไปแต่แท้ที่จริง วิธีการสอนเหตุการณ์ต่างๆในสภาพแวดล้อมในชีวิตของเรานะสามารถเป็น ตัวเชื่อมเป็นสภาพแวดล้อมให้เราสื่อสารสิ่งที่ดีงามให้เด็กๆได้ทั้งหมดเลย
อืม อืมนะคะหลายๆคนก็คงจะได้ไปเป็นความคิด เมื่อสักครู่ดิฉันพูดโยงเข้าหนังสือ คือจริงๆคุยกับท่านวอเนี่ยถ้าไม่คุยเรื่องหนังสือหรืองานเขียนของท่านเนี่ยแลมจะขาดไป
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยมีหนังสือที่อยากให้ท่านพูดถึง หนังสือเล่มแรกที่ดิฉันคุ้นมากเลยนะคะ ตอนที่เดินไปในแผงแล้วก็เห็นเนี่ยก็คือหนังสือเล่มนี้ธรรมะติดปีก ให้ท่านเล่าให้ฟังอย่างย่อค่ะ
เจริญพร อาตมาคิดว่าเล่มนี้นอกจากคุณโยมจะโชว์ให้ดูแล้วเนี่ยอาตมาว่าแจกผู้ชมได้เลย ทั้ง3เล่มเลยธรรมะติดปีกนี้เกิดขึ้นจากการที่อาตมาอยากเขียนธรรมะให้มันง่ายคืออาตมาเนี่ยเรียนธรรมะมาแล้วอาตมารู้สึกว่าธรรมะมันไม่ยากแต่ถูกทำให้ยาก ก็เลยทดลองทำให้มันง่ายดูซิว่าคนเขาจะบ่นอีกไหมก็ปรากฏว่าเมื่อพิมพ์ออกมาแล้วก็มีคนชอบทีเดียวก็เป็นเหตุให้มีงานชุดอื่นๆออกมาเรียกว่าชุดธรรมะประยุกต์
ค่ะ
แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็มีคนชอบบ่นว่าพระชอบพูดภาษาบาลีใช่ไหม อาตมาก็ถามว่าแล้วจะให้พระพูดภาษาอะไร
พูดภาษาอังกฤษ
นี่ไงอาตมาเลยจัดให้ ดูซิว่าถ้าพระมีภาษาอังกฤษแล้วเธอจะสนใจอีกไหมก็เลยทำธรรมะภาคภาษาอังกฤษเป็นเล่มนี้ก็แปลมาจากธรรมะหลับสบาย
อืม
Anger Management ก็ปรากฏว่าเด็กซึ่งไม่อ่านธรรมะเลยนะเดี๋ยวนี้อ่าน แล้วก็บางมหาวิทยาลัยเนี่ยใช้เป็นตำราเรียนได้เลยเรื่องการบริหาร
อืม
EQ
ค่ะ ดีจัง อีกเล่มหนึ่งค่ะ
อีกเล่มหนึ่งนี้เป็นธรรมะดับร้อน
เนี่ยที่ท่านพูดเรื่องอยู่เย็นเป็นสุข
เจริญพร
อันนี้ก็เลยเป็นธรรมะดับร้อน
ธรรมะดับร้อนคำว่าอยู่เย็นเป็นสุขก็มาจากเล่มนี้นั่นเองปรากฏว่าเขียนไว้หลายปีแต่ตอนนี้กำลังอินเทรนด์ คนเริ่มถามหาความสุขก็ถามหาเครื่องมือดับร้อนกัน
ค่ะดีจัง นะคะ
ก็จะเป็นเทคนิคในการดับร้อน9วิธี
ก็ แล้วก็เป็นรูปร่างหน้าตาอะไรที่แบบว่าน่ารักมากเลยกำลังเหมาะมือนะคะ
เจริญพร
ค่ะ ดีจังท่านก็จะเขียนหนังสืออย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ก็อาตมาคิดว่าเวลาเราพูดมันอาจจะอยู่ได้ในบางกาลเทศะมีคนฟัง5คน10คนแต่ถ้าเขียนหนังสือมันกระจายไปทุกมุมของโลก เมื่อกลางปีนี้อาตมาภาพไปที่นิวยอร์กไปที่ฮาร์วาร์ดไปเยี่ยมมหาวิทยาลัยก็ปรากฏว่ามี professor ที่โน่นเขาได้อ่านหนังสืออาตมาโดยที่ไม่รู้จักกันนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าชอบงานมากพอเขาชอบงานก็เป็นเหตุให้เราได้ไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้เลย ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันเพราะฉะนั้นหนังสือเนี่ยเป็นสื่อที่ทรงพลังสูงมากเป็นเครื่องมือส่งต่ออารยธรรมเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์อยากจะส่งต่อถึงกันและกันที่สำคัญที่สุดอาตมาคิดว่าเป็นเครื่องมือที่คุณพ่อคุณแม่จะส่งภูมิปัญญาส่งความปรารถนาดีของตัวเองเนี่ย ไปถึงลูกเพราะอะไรเพราะถ้าเด็กๆคนหนึ่งรักการอ่านคุณพ่อคุณแม่จะเหนื่อยน้อยที่สุดเลยเพราะในโลกของการอ่านเขาจะได้พบกับครูชั้นยอดจากทั่วโลก
ค่ะ คงจะได้ข้อคิดหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะรวมทั้งคำถามที่ถามว่าบ้านสร้างสุขบ้านที่มีความสุขที่แท้ควรจะเป็นอย่างไรวันนี้ท่านวอให้ความคิดเห็นไว้ว่าบ้านเด็กๆจะมีความสุขถ้าหากว่าได้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก และพื้นฐานของการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่ดีที่สุดเลยก็คือการอ่าน
เจริญพร เจริญพร
ก็หวังว่าครอบครัวที่รักการอ่านทุกครอบครัวก็จะสามารถเติบโตแล้วก็มีความสุขทั้งจากการอ่านแล้วก็การใช้ชีวิตด้วยวันนี้กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะ
เจริญพร
ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะวันนี้มาให้ความรู้ความคิดได้รับรู้ว่า ท่านผ่านช่วงวัยรุ่นมาเพราะการอ่านในขณะเดียวกันท่านเป็นนักเขียนก็เพราะรักการอ่านและที่สำคัญที่สุดการอ่านไม่ว่าจะเป็นหนังสือธรรมะหนังสือเกี่ยวกับความคิดเกี่ยวกับชีวิตจะทำให้เราได้รับรู้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เรียนรู้ขึ้นเรื่อยๆนะคะว่าความสุขที่แท้คืออะไรสำหรับวันนี้รายการบ้านสร้างสุข @etv หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะและพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ